อันนี้เป็นรอยครับ วันนี้เราจะมาขัดเคลือบสีรถกันนะครับ ว่าขัดไปแล้วจะเงาขนาดไหน และจะหายจริงไหม ต้องบอกก่อนว่าถ้าแผลมันลึกมากมันก็ไม่หายนะครับ มันแค่เจือจางนะครับ แต่ถ้ามันเล็กๆน้อยๆรับประกันว่าหายและเงามาก ไปดูว่าก่อนทำจะเป็นสภาพอย่างนี้ เป็นสภาพอย่างนี้นะครับ หลังทำจะเป็นสภาพแบบไหน มันจะมีครีมนะครับ ทาลงก่อนนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องขัด มารอดูกันว่ามันจะหายหรือเปล่านะครับ ช่างก็จะใช้ครีมนะครับ ในการลูบลงไปนะครับท่านผู้ชม ลูบไปทั่วๆนะครับ ลูบเสร็จแล้วก็จะมีเครื่องขัดอีกทีนะครับ ขัดไปเลยนะครับ ดูก่อนนะครับว่าก่อนขัดและหลังขัด มันลายขนาดนี้มันจะหายจริงไหมนะครับท่านผู้ชม เหมือนเสกเวทมนต์นะท่านผู้ชมดูดินะครับ นะครับ แต่เขาก็คลุมผ้าอย่างดีนะครับ คนทำ เพราะว่าพวกนี้มันอันตรายอยู่เหมือนกันเนาะนะครับ ดูครับ โอ้โห นะครับ จากที่มีรอยเนี่ย หายไปกับตาเลยครับท่านผู้ชม โอ้ มันดีอ่ะ มันดีว่ะท่านผู้ชมดูดิ จำภาพแรกได้ไหมที่ว่ามันเป็นรอยอะครับท่านผู้ชม แต่นี่มันหายไปเลยอะดูดิ แต่อันไหนมันลึกมากต้องบอกก่อนนะ ไม่หายนะ หายเฉพาะอันที่เล็กๆน้อยๆนะครับท่านผู้ชม มันยังไม่กินสีหายแน่นอนครับ แต่ถ้ามันกินสีแล้วไม่หาย เดี๋ยวเราให้ช่างเขาขัดเสร็จอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆว่ามันเงาขนาดไหนครับ อันนี้ขัดอย่างเดียวนะ เขาบอกว่าถ้าเคลือบสีนะครับ เพิ่มอีก500นะครับ เดี๋ยวถามดูแม่บ้านก่อนว่าเขาจะทำไหมนะครับ <laughs> เดี๋ยวราคาเราบอกท้ายคลิปนะครับ ว่าเท่าไหร่นะครับ แต่ละอู่ก็ไม่เหมือนกันเนาะนะครับ บางที่ก็บอกราคานี้ บางที่ก็บอกราคานี้นะครับ มันก็ไม่เหมือนกัน มันก็ใกล้เคียงกันแหละ แต่มันไม่เหมือนกันเนาะ นี่เห็นไหมครับ ดูใกล้ๆครับ เงาเลยครับ หายไปเลยครับ ไม่เห็นรอยขีดข่วนเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะพาไปดูครีมนะครับ นี่พาไปดูครีมใกล้ๆว่าครีมเป็นลักษณะแบบไหนนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ขออนุญาตนะครับ นี่ครับ เป็นลักษณะแบบนี้ครับท่านผู้ชม นี่นะครับ เราไม่รู้หรอกครีมอะไรเนาะ <laughs> เรารู้แค่ว่าเขาใช้ทาแล้วก็ใช้ขัดเอานะครับท่านผู้ชม นี่ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ